ที่เราเลิกลากัน เพราะว่า เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องเล็กๆน้อยๆมันคือยังไงสาเหตุที่เราเลิกกันมันเป็นเรื่องที่เราสะสมมาเรื่อยๆเรื่องอะไรที่เราสะสมมาเรื่อยๆบ้างคะอย่างเช่น เอาง่ายๆเลยเรากับคนรักของเราเนาะคนรักของเราไม่ชอบกินหวานแต่เรารู้สึกว่าการกินหวานเวลาเครียดเนี่ยมันทำให้รู้สึกดีขึ้นโดยที่เราเอาตัวเองไปเป็นบรรทัดฐานเมื่อเราเครียดเรากินของหวานแล้วเราอารมณ์ดีเราก็พยายามให้คนรักกินแต่คนรักไม่ชอบกิน ยังไงคะเราก็พยายามจะคะยั้นคะยอให้เขากินสุดท้ายเขาก็กินให้เรานะพอเขากินให้เราแล้วเราเป็นยังไงต่อสิ่งที่ตามมาก็คือเขาจะเก็บสะสมความรู้สึกที่ไม่อยากกินไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำเพราะว่าถูกบังคับอย่างเงี้ยความรู้สึกมันจะเป็นแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนหยอดเหรียญลงในกระปุกออมสินนะคะพอมันเต็มมันจะเกิดอะไรขึ้นคะไม่ใช่ว่าเรื่องกินอย่างเดียวเนาะเรื่องการไปเลือกร้านอาหารเรามักจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองสมมุติเนาะเราเลือกบางทีเราไม่ได้เอาแต่ใจตัวเองหรอกเรารู้สึกว่าร้านเนี้ยมันดีเรามีเหตุผลให้กับมัน มันก็เป็นเหรียญที่หยอดเข้าไปเรื่อยๆหรือแม้กระทั่งเอากลับกันบ้างแฟนเราอยากให้เราออกกำลังกายแต่เราไม่ชอบการออกกำลังกายเลยเราถูกบังคับตื่นเช้าเพื่อไปวิ่งเราก็จะรู้สึกว่าอ๋อช่วงแรกเราก็อดทนได้นะเราก็ทำเพื่อเขาแต่พักหลังๆเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำแล้วเวลาเราไม่พอเรามีสิ่งอื่นที่เราอยากจะต้องทำสิ่งที่เราชอบเราอยากไปช้อปปิ้งเราอยากไปทำอย่างอื่นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อะค่ะจะสังเกตว่าความต้องการทั้งของเราและของเขาอะมันเริ่มไม่เหมือนกัน แล้วสาเหตุหลักเลยที่คนส่วนใหญ่เลิกกันเพราะว่าเราเรียกร้องว่าเขาจะต้องทำเหมือนสิ่งที่เราคิดเรารู้สึกเขาต้องเข้าใจเราทำไมคบกันมานานขนาดนี้หลายปีแล้วเธอไม่เข้าใจฉันเลยฉันแค่ต้องการคนเข้าใจความว่าคนเข้าใจคืออะไร ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมคะเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นนะบางทีเราไม่ชอบในสิ่งที่เขาอยากให้เราทำมันก็สะสมมาเรื่อยๆเราก็เลยรู้สึกกลายเป็นความรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจเราเลยว่าเราต้องการอะไร วันครบรอบที่เราคบกันวันที่เท่าไหร่แฟนเราก็ยังจำไม่ได้เลยคนรักเรายังจำไม่ได้เลยแต่คนรอบข้างเราเขาทำไมจำได้อย่างเงี้ย มันก็เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นสาเหตุหลักของคนเลิกกันค่ะก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สะสมโดยที่เราไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าเวลาที่เราคบกันน่ะคนเรามีความต้องการต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำได้เราอาจจะต้องถามความต้องการของแต่ละคนค่ะว่าจริงๆฉันต้องการแบบนี้นะเธอต้องการแบบไหนแล้วแชร์ความต้องการกันร่วม รับรู้ถึงความต้องการอารมณ์ความรู้สึกของทั้งเราและแฟนไปด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันอาจจะทำให้รักของเรายืดยาวขึ้น อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า เราพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเสมอเมื่อเราเลิกกันแล้ว เมื่อเราใกล้จะเลิกกันแล้ว เราอยากที่จะเปลี่ยนเป็นคนที่เขาอยากให้เป็น แต่บางทีมันอาจจะเวลามันอาจจะไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า เราใช้ระยะเวลามานานในการที่สะสมความรู้สึกของความไม่พึงพอใจกัน ถึงจุดหนึ่งเราพร้อมเปลี่ยนแปลง เราก็คงจะไม่เชื่อใจใน สิ่งที่เขาจะทำเนาะหรือเราก็อาจจะหรือเขาก็ไม่เชื่อใจในสิ่งที่เราจะเป็น เราจะปรับกันได้สักแป๊บหนึ่งแค่นั้น เพราะฉะนั้นการปรับตัวจะทำให้รักที่มันยืนยาวขึ้นอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ก็คือว่าเราอาจจะต้องถามความต้องการของเขา แล้วเราอาจจะต้องพูดความต้องการความรู้สึกของเราเสียใจก็บอกว่าเสียใจดีใจก็บอกว่าดีใจอยากทำก็ บอกว่าอยากทำนะคะ สิ่งเหล่านี้เราอาจจะต้องฝึกฝนเหมือนการกินข้าวไปเรื่อยๆ แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมกับตัวเอง และรู้สึกมีความสุขกับคนรอบข้าง ที่สำคัญคนรักคุณจะได้ energy หรือพลังงานเหล่านั้นไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น สาเหตุหลักที่ทำให้เลิกกันอย่าลืมนะคะ สะสมเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งที่เขาต้องการหรือเราที่ความต้องการไม่ตรงกัน และเราสะสมโดยที่เรา ไม่พอใจมัน พยายามเคลียร์มันออกไป นะคะ